สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเดี๋ยว น้องเอย่านะคะจะมา ทำคลิปที่เป็น body ตัวนะคะ แบบนี้นะคะเป็นแบบนี้นะคะ
โอเคค่ะ สอนคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องร่างกายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ร่างกายของเรา body ของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นตัวร่างกายของเราแต่ว่าไม่ใช่กระดูกของเรานะคะ
โอเคค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราเปิดสมุดมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องหน้าแล้วก็คอแล้วก็ตัวของเรานะคะ
โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นเรื่องเกี่ยวกับร่างกายของเรา body นะคะ แต่ว่าพี่ย่ากำลังจะยืนขึ้นเพื่อสาธิตให้เพื่อนๆดูนะคะว่า ตรงไหนเรียกว่าอะไรนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ พี่ย่าจะชี้ร่างกายของตัวเองแทนนะคะ เอาละค่ะ เริ่มเลยนะคะ ไปที่
เพศหัวนะคะ
เฮดหัวหรือว่าศีรษะนั่นเองนะคะ ศีรษะของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไป
ผม ต่อไปเป็นผมแฮร์ผมนะคะ
hair hair ผม ใช่ค่ะ ต่อไป
ต่อไปก็คอนะคะ
หน้าผากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หน้าผากก็คือ forehead ค่ะ
ใช่ค่ะ
forehead ตรงนี้เป็นหน้าผากนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ <laughs> ต่อไปคิ้วนะคะ
คิ้วนะคะ
ใช่ค่ะ คิ้วก็คือ eyebrow ค่ะ
อายเบ้าค่ะ
eyebrow คิ้วของเรานั่นเองนะคะ
คิ้วของเราจะ
ต่อไป eye ตาใช่ไหมคะ
อายตาค่ะ
ตาของเรามีสองข้างนะคะ ไหนตาข้างซ้ายคะ โอเคค่ะ ไหนตาข้างขวา เก่งมากค่ะ ต่อไป
ตาของเรานะคะจะเอาไว้ดูอะไร ให้ชัดขึ้นนะคะ
โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ
ต่อไปจมูก
nose จมูก เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ ดมกลิ่นหายใจที่เราได้ ดมกลิ่นนะคะ
เก่งมากค่ะ
ปากเอาไว้กินหรือ จุ๊บใครได้ นะคะ
จุ๊บรักคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาไว้พูดก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ต่อไปอะไรคะ
ต่อไป teeth
ฟันนะคะ ฟันเธอหายไป <laughs> ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นอะไรคะ
ต่อไปเป็น
ทั้งลิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้คืออะไรคะ ต่อไปคืออะไรคะ
ต่อไปคือแก้มค่ะ
ชีแก้มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และอันนี้คืออะไรคะต่อไป
อันนี้คือคางค่ะ
ชินคาง
ชิ้นคางนะคะ
ต่อไปค่ะ
ต่อไปเป็นคอนะคะ
Neck คอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และอันนี้อะไรคะต่อไป
อันนี้ shoulder นะคะ
Head shoulder knee and toes knee and toes นะคะ อันนี้ คืออะไรคะ shoulder ไหล่นะคะ
Shoulder ค่ะ
หัวไหล่ ต่อไปหน้าอกค่ะ หน้าอกนะคะ หน้าอกก็คือ chest นะคะ หน้าอกของเรานะคะ ต่อไปท้องค่ะ ท้องพุงๆนะคะ stomach
Stomach
stomach นะคะ แล้วก็สะดือนะคะ ไม่ต้องเปิดนะคะเพื่อนๆ
สวัสดีนะ
เดี๋ยวจะโดนเซ็นเซอร์นะคะ <laughs> สะดือก็คือตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆห้ามเอาของหรือสิ่งต่างๆเข้าไปแหย่ หรือว่ายัดที่รูสะดือของตนเองเด็ดขาดเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะจะก่อให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายของเราได้นะคะ
ค่ะ
ที่เพื่อนๆเห็นเลอะๆดำๆนะคะ ไม่ต้องไปเช็ดหรือทำความสะอาดใดๆเลยนะคะ เพื่อนๆบริเวณสะดือนะคะ
เพราะว่ามันเป็นเลือด
ใช่ เพราะว่ามันเป็นเลือดที่คั่งค้างตอนที่ เราโดนตัดสะดือจากตอนที่คุณพ่อคุณแม่คลอดเราออกมานะคะ
ก็เราออกมาตอนเด็กนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำความสะอาดให้เองนะคะ เด็กๆอย่าเอานิ้วไปแหย่หรือว่าเอาสิ่งของไปยัดใส่ หรือว่าเอานิ้วไปหมุนตรงรูสะดือเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าจะก่อให้เกิดอันตรายได้เลยนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ต่อไปพี่ย่ายืนขึ้นค่ะ
ต่อไปเป็นขา
เลขขานะคะ แล้วก็ฟุตเท้าค่ะ ฟุตเท้า ชี้หน่อยค่ะ ฟุตเท้านะคะ ต่อไป
ฟุตเท้านะคะเอาไว้ย่ำเอาไว้เดินนะคะแล้วหรือว่าย่ำนะคะแต่ว่า
ใช่ค่ะ อ๋อย่ำเท้าอยู่กับที่
ย่ำสิ่งของหรืออะไรของเราไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋
ใช่ค่ะ
ยวของของเราจะเสียหาย
ค่ะ
ไม่มีเงินซื้อนะคะ
โอเคค่ะ อย่าใช้เท้านะคะ ใช้มือหยิบจับสิ่งของใช่ไหมคะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะแล้วก็ห้ามเอาเท้าเตะหรือว่าเอาหัวเตะนะคะ
อ๋อ เหรอคะ ต่อไป arm แขนค่ะ ขอดู arm แขนหน่อยค่ะ ต่อไป hand มือค่ะ finger finger นิ้วนะคะ ไหน ไหน finger นิ้วชี้อยู่ไหน นิ้วชี้ นิ้วชี้อยู่ไหนคะ นิ้วชี้ นิ้วกลาง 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 นิ้วกลางค่ะ นิ้วนางค่ะ
แต่ว่าเราห้ามทำแบบนี้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะเพราะว่ามันไม่น่ารักค่ะ
ค่ะ อันนี้จะสาธิตนิ้วให้ดูเฉยๆใช่ไหมคะ ต่อไปนิ้วนางค่ะ
ใช่ค่ะ
นิ้วนาง เก่งมากค่ะ นิ้วก้อย ดีกันนะ ดีกันนะ ต่อไปวายไม่เอาอมปากนะคะ ไม่เอาอมใส่ปากนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่า
นิ้วโป้งค่ะ นิ้วโป้งอยู่ไหนคะ นิ้วโป้ง โอเค เยี่ยม very good เลย ต่อไป พี่ย่าขอดูนี่หัวเข่าหน่อยค่ะ ขอดูนี่หัวเข่าหน่อย โอเค หัวเข่า ต่อไป ข้อศอกค่ะ ข้อศอก elbow นะคะ ข้อศอก elbow นะคะ เพื่อนๆ ต่อไปหันหลังค่ะ หันหลังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ว่าเรียกว่าอะไรบ้าง
ด้านหลังเป็น
ยืนดีๆค่ะ พี่ย่าเดี๋ยวตก ต่อไปเป็นอวัยวะด้านหลังนะคะ อวัยวะภายนอกด้านหลังกันบ้างนะคะ เพื่อนๆ เรามาดูกันนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ เราเรียกว่าด้านหลังนะคะ แผ่นหลังของเราก็คือ back หลังนั่นเองนะคะ ต่อไป จะเป็นก้นนะคะ ก้นภาษาอังกฤษก็คือ buttock นะคะ buttock ก้นนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สะโพกบริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะ เขาเรียกว่า hip สะโพกนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเอวนะคะ ซ้ายขวาตรงนี้เป็นเอวนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ ตรงนี้นะคะ เอวซ้ายขวานะคะ ก็คือ waist นะคะ เพื่อนๆ ภาษาอังกฤษก็คือ waist นะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยค่ะ พี่ย่าขอดูเล็บหน่อยค่ะ
เล็บเอาไว้ทาเล็บตอนเวลาปิดเทอมนะคะแต่ว่าทาไปโรงเรียนไม่ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวคุณครูของเรานะคะตอนขึ้นอ.3 หรือขึ้นป.1 นะคะเราทาไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวคุณครูของเราจะดุนะคะ
ไว้ทาวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าตอนปิดเทอมก็ได้ใช่ไหมคะแต่ต้องใช้ที่น้ำยาล้างเล็บของเด็กทำความสะอาดออกให้เรียบร้อยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นล้างเล็บเหมือนของพี่เอย่าเลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอดูเล็บหน่อยค่ะ เล็บก็คือ fingernail นะคะ เป็นเล็บนะคะ เล็บมือเล็บเท้านะคะ โอเคค่ะ
ตอนนี้เราสอนเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะไว้เดี๋ยวเพื่อนๆทำกิจกรรมแบบนี้เหมือนน้องพี่เอย่านะคะไว้ กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กดหัวใจให้น้องพี่เอย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ